สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกหก สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับ นำเรื่อง สี่ กลุ่มรับเงิน สิบ พฤษภาคม มาเล่าให้ฟังครับ ก็เป็นเงินปกติที่รับทุกเดือนนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงวันแล้วก็นำมาทบทวนนำมาเล่าให้ฟังกันลืมนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ รับเงินวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก ครับ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รับ ห้าร้อย บาทครับ มีทั้งกลุ่มที่รับเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือบางคนก็รับเป็นเงินสดตามอบต.และเทศบาลนัดหมายครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จ่ายวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ บางแห่งอาจจะจ่ายก่อนวันที่ สิบ ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จ่ายวันที่ สิบ พฤษภาคมครับ กลุ่มนี้ กลุ่มที่สองครับ คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้ครับ ในวันที่ สิบ พฤษภาคมก็จะรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทนะครับ ก็จะได้รับทุกเดือน หกร้อย บาทจนกว่าบุตรจะอายุครบ หก ปีบริบูรณ์นะครับ สองกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มที่สาม กลุ่มผู้พิการนะครับ รับเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทครับ ใครเป็นผู้ พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน มีทั้งโอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือบางคนก็รับเป็นเงินสดนะครับ เอ่อแล้วก็ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะครับ สิบ พฤษภาคม หกหก ครับ กลุ่มที่สี่ครับ ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุยังอัตราเดิมอยู่นะครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และพัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ ทั้งหมดก็คือ สี่ กลุ่มนี้จะได้รับเงิน ตามปกติที่เคยรับทุกเดือนในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับ สวัสดีครับ